ครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอบคอมเมนต์นี่นะครับคอมเมนต์นี้ถามมาเยอะมากเลยครับซาเวียคืออะไรนะครับซาเวียก็คือพวกที่ชอบข่มเหงรังแกคนอ่อนแอกว่าอะไรประมาณนี้ครับนะครับจะสู้จะสู้ตอนไหนตอนที่ว่ามีคนเยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะครับและจะทำตัวเหมือนซามูครับแต่จริงๆไม่ใช่ซามูนะครับถ้าผมเจอเจอเยอะนะครับแบบนี้ครับที่ว่าทำตัวซาเวียนะครับแต่ว่าบอกตัวเองว่าเป็นซามูนะครับนั่นมันไม่ไม่ใช่ครับซามูจริงๆนะครับใจนักเลงนะครับใจนักเลงรับจบรับเจ็บ คือรับ <coughs> รับทุกอย่างนะครับรับงานอะไรมาก็ไม่มีถึงไหลถึงนายจ้างแน่นอนนะครับอย่างนั้นก็เรียกว่าซามูนะครับจะไม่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 รังแกคนอ่อนแอกว่านะครับแต่ว่าพวกซาเวียนี่คือถ้าถ้าถ้าข่มเหงรังแกคนอ่อนแอกว่าอะไรประมาณนี้ครับจะสู้จะสู้ตอนไหนตอนตอนที่ว่าคนเยอะกว่าอะไรนะครับคนประเภทนี้ผมไม่ยอมรับนะครับในคุกผมเจอเยอะผมเห็นเยอะนะครับแต่ว่าก็ต่างคนต่างเดินนะวุ่นวายกับผมก็ไม่มีนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับคลิปนี้มาพูดถึงบางเดียวนะครับวันนี้ เอฟ ซี โคดมาเยอะมากเลยว่าให้เล่าเรื่องบางเดียวผมทีแรกไม่รู้จะเล่ายังไงนะครับเพราะว่าไม่ได้สัมผัสนะผมก็ไม่กล้าการันตีอะไรมากมายนะครับแต่ทีนี้เห็นเพื่อนๆโคนมาเยอะครับโอเคผมผมก็จะเล่านะแต่ผมไม่ได้สัมผัสเขานะครับฟังเขาเล่ามาอีกทีนะครับฟังอย่างพี่แกะพี่สุขสวัยจานเคอะไรเนี่ยว่าว่าเขาเป็นคนประมาณไหนนะครับก็จะมาเล่าให้ฟังบางบางเนี่ยเป็นคนอิสลามนะครับ คู่ดีน่าจะบังดุลนะครับคู่กดีนะครับบังดุล ก็บางเดียวมีชื่อมีชื่อที่บางขวางนะครับเขาแจ้งเกิดที่บางขวางที่ว่าดังนะครับที่ว่าดังจริงๆนะบุกแทง บุญหมดควบคุมนะครับไปแก้เด็กในบ้านนะครับบุกแทง สามสิบกว่าแผลนะครับที่ที่ฟังฟังมาครับเป็นคนที่รักพวกรักของนะครับรักพี่น้องนะครับ เป็นคนแบบ นักเลงครับนักเลงเป็นคนนักเลงไม่ใช่พวกซาเวียนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ประมาณนะครับแล้วทีนี้ก็มาเสียชีวิตนะครับเสียชีวิตที่ เรือนจำไหนไม่แน่ใจแล้วตอนนั้นนะครับแต่เขาก่อจลาจลนะครับแล้วน่าจะโดนวิสามัญนะครับน่าจะโดนวิสามัญนะบางเดียวนี่น่าจะมี แผลไล่แผลนะครับที่ว่าเขาเขาเขาแทงเขาแทงนะครับ แค่คนในบ้านอะไรประมาณนี้ก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมคนก็ไม่ลงนะไม่ลงให้ใครนะครับเป็นคนที่แบบอืม คล้ายๆพี่แกะนะครับ ชุดนี้ก็จะอยู่ชุดเดียวพี่แกะพี่สุขสวัย แล้วก็จานเคอะไรนะก็จะเป็นพวกพวกกันนะครับแล้วมันมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับว่าตอนตอนนั้นผมบอกผมก็จำติดติดตานะครับว่าอะไรว่าถ้าผมได้เจอบางเดียวน่าจะสนุกอะไรประมาณนี้พูดในทำนองนี้มันเหมือนจะปะทะกันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะบอกไว้เลยนะครับ คนนักเลงกับคนนักเลงนะครับถ้าไปเจอกันนะครับนักเลงมันคุยกันง่ายครับ แต่ถ้าว่านักเลงไปเจออันธพาลเนี่ยนะครับมันมันก็ได้เสียนะครับอะไรประมาณนี้นะครับถ้าแต่ถ้าเกิดไปเจอหรือโคจรไปเจอจริงๆนะครับก็ไม่ได้ปะทะกันหรอกครับเพราะว่า อย่างบางเดียวก็อยู่กับสาย พวกพี่แกพี่สุขอยู่แล้ว จานเคอย่างเงี้ย พวกพวกนี้เป็นพวกพวกเพื่อนเพื่อนพี่ๆผมทั้งนั้นแล้วนี่ก็ก็มันมันโคจรไปเจอไปเจอก็เป็นพวกกันเชื่อผมนี่ครับคนนักเลงกับคนนักเลงครับ นั่นแหละถ้าเจอเจอจริงๆบางเดียวก็ไม่ใช่ว่าคนซาเวียผมผมผมมองนะฟังนะครับฟังมาจากจากพวกพวกว่านะครับคือแค่คนไม่ยอมไม่ยอมไม่ลงให้ใครถ้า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 ใครรังแกอะไรนะแต่ว่าจะจะรักพรรคพวกรักพี่น้องอะไรประมาณนี้ก็จะคนเป็นคนสไตล์นี้ครับแต่ว่าน่าน่าน่าเสียเสียเสียดายนะครับที่ว่าเขาไม่ไม่ได้นี่ไม่ได้ออกมานะครับ เสียใจเสียใจนะเสียดายที่เราไม่ได้สัมผัสด้วยนะครับ ผมชอบอยู่แล้วครับคนนักเลงครับคนนักเลงชอบนะครับรักรักพวกรักพ้องนะครับ โอเคนะครับผมก็รู้ข้อมูลมาประมาณแค่นี้นะครับก็ต้องเข้าใจนะครับแต่ทนทน ไม่ได้ที่ว่าเพื่อนเพื่อนขอกันมาเยอะมากผมเลยอ่ะมามาพูดให้ฟังหน่อยครับผมก็รู้ประมาณนี้นะครับโอเคครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ